นี่
สวัสดีครับ
มีเรื่องแอมเลยพี่จอมตอบ
เฟงเลอร์
ระหว่าง Fender 68 Vibro Champ กับ 57 Champ เหมาะกับเล่นรูปแบบไหนบ้างครับ นี่
ไวโบรไวโบรแชมป์
จอมบอกอะไรวะไม่รู้จัก
รู้จัก
57แชมป์เออผมก็ไม่รู้จัก
จากไวโบ
Vibro ก็คือ Vibro ที่พี่ทำให้ผมนั่นแหละ
ไวเบรเตอร์
57 แชมป์ก็คือแชมป์ไงไฮวันไง
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ทีนี้68 Vibro Champ เนี่ยมันก็คือคำว่า 68 มันก็คือเป็น silver face ที่มี binding พี่นึกออกใช่ไหม
อืม อืม
มันของผมที่ของผมมีอ่ะมัน silver face แล้วมี binding ขอบ เขาเรียกว่า 68เพราะมันจะทำอยู่ช่วง2ปีคือ
อ๋อไอ้หน้าตรงข้างหน้านะ
68 69งงไหม
อ่า
ไม่งอแต่ไม่รู้
ขอบ
อะไรวะ
ขอบ binding ที่เป็นโครเมียมอ่ะพี่
อ๋อ
อ่า
พูดแล้วต้องโชว์หน่อย
อืม
ยกของหนักเลย
เขาหาว่าเราไม่มีของ
ไม่มีของ
ไม่มีของ
เล่นแต่ของถูกเลยเล่นแต่ของถูก
เล่นแต่ของถูกอะไรเงี้ย เอ้ยของเราไม่แพงหรอกแต่แค่ว่ามึงจะหาซื้อได้หรือเปล่าแค่นั้นนะ
เคยเล่น
อ๋อ
เคยเล่นหรือเปล่า original อ่ะเคยเล่นเปล่า
นี่ใบ
นี่มันจะเป็น binding อย่างนี้
อ๋อ อ๋อที่แอม
ลำโพงโคตรสวย
แอมบ้านเราก็เคยมาทำยุคหนึ่งอะ
นี่ มันจะมี binding คือ68สาเหตุที่ Fender เนี่ยมันในนี่พี่มันจะ
อ่า เอาไปไหนพี่
reissue อยู่สองยุคก็คือ65 65ก็คือ black face กับ68 68ก็คือเป็น silver face แล้วมี binding
อืม
ทำไมมันไม่ทำ70น่ะ72ล่ะเพราะว่าหน้าตามันไม่แปลก
อืม
อืม
พี่นึกเข้าใจไหมมันเลยทำแค่นี้ทำไมไม่ทำ6 6 6 6 7ล่ะมันก็เหมือน65นั่นแหละ
อืมอืม
อืม
แล้วทำไมไม่ทำ70ล่ะมันไม่มี binding มันไม่เท่
อ่า
อืม
อย่างเงี้ยแค่นั้นเองหลักการของมัน
พอ
แล้วก็
พอมี binding มันดูอลังการ
มันดูเท่อลังการ
มันมีผลต่อเสียงเลยนะเนี่ย
อยู่
ทีนี้ในหลักการของมันเนี่ยก็คืออันดับแรกคือภาพลักษณ์ก่อน
อืม
อันดับสองก็คือวงจรมันเริ่มเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยนไปเริ่มให้มีให้รู้มากขึ้นพวกที่เป็น66ปลายๆน่ะแต่เขาก็ว่าเล่นกันว่าถ้าใครยังมี68เนี่ยสมมุติอะผมแกะมาดูนะถ้าผมจะขายแอมตัวเนี้ยแล้วผมก็แบบให้พี่จอมแบบเป็น
อืม
พี่จอมท่าพระจันทร์ขึ้นมาเงี้ยแล้วก็เล็งทำท่าเท่ๆเหมือนช่างบอยผู้บอลเรา
อืมอ๋อ
อ่าบอยคูบอล
อะนะ แล้วก็บอกว่าฟันธงว่าเนี่ยเป็น68ที่มีวงจรยังเป็นในแบบ black face อยู่ที่เหลือมาช่วงรอยต่อจะแพงขึ้นทันที
อ่ากลายเป็นของหายาก
ควรจะเล่นแร่แปรธาตุกัน เนี่ยลักษณะแบบนี้มันก็จะคือฉะนั้นความเซ็กซี่ของ68มันคือตรงนี้ มันเซ็กซี่ว่าเฮ้ยหน้าตามึง68อ่ะแต่ว่าไส้ข้างในน่ะมันมีเขาเรียกว่ามันมี
มันเป็นอะไร
story ในการที่แบบเฮ้ยแต่ว่าเครื่องเนี่ยยังอยู่ในยุคที่ Fender มันใช้อะไรเดิมมายังไงมันเดิมอยู่
อืม อ่า
แต่จริงๆแล้วก็เปลี่ยน resistor 2ตัวก็ได้ละ
ใช่ ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวด้วย
ทีนี้เนี่ย ไอ้68 Power Champ เนี่ย ในเมื่อมันเป็น custom ผมเดาว่ามันน่าเป็น custom จริงๆเป็น custom ด้วย custom พี่จอมมองว่า custom หมายถึงอะไร
custom custom พอหมายผมทำตาม ตามแบบฉบับคุณเล่นป่ะ
ตามสั่ง
custom
ก็คือแล้วแต่ยังก็ได้เหมือนตัดเสื้อให้คุณอ่ะ
เออ ใช่ใช่
ก็คือจะต้องไม่เป็นแบบ standard
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นสิ่งที่เขาให้ก็มาก็คือเขาก็จะให้
พิเศษพิเศษ
reverb มา ใน custom ซึ่งเป็น reverb ดิจิตอล
อ้าวจริงเหรอ
จบจบข่าว